แล้วพอเวลาเขาทิ้งไปอ่ะเขาเผลอไปเขาพุ่งไปอ่ะเขาก็จะกลับมาได้ง่าย แล้วเวลากลับมาเนี่ยจะมารู้ตัวก็ได้มารู้รูปก็ได้มารู้เวทนาก็ได้แล้วแต่เขาจะรู้ได้รู้ตรงไหนก็จะรู้ถึงกันเลย แต่ถ้าหากว่าทำนานเรื่องตัวนะก็มารู้ตัวแล้วพอมารู้ตัวแล้วก็ตัวนั้นมีอะไรเป็นอารมณ์อ่ะมีรูปเป็นอารมณ์ใช่ไหมแล้วรูปตัวนั้นมีอะไรเป็นอารมณ์อีกอะมีทุกขเวทนาไหมมันก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละ บางทีก็ยังไม่มีบางทีก็มีแล้วบางทีก็ปวดเมื่อหิวก็หายหนาวร้อนปวดหนักปวดเบาตัวเนี้ย ไอ้ทุกขเวทนาตัวนี้ก็จะมารายงานให้รู้แล้วก็ตัวสั่งงานตัวนี้เขาก็จะมาทำงานอีกนะเขาจะทำงานร่วมกันนะเรื่องเรื่องของวิปัสสนาตัวนี้นะ แล้วจะไปหรือไม่ไปเนี่ยเขาก็จะมีเหตุผลของเขามีสติสัมปชัญญะตัวนี้นะ
ครับอาจารย์ ครับ
และข้อสำคัญคือทุกทุกที่ที่จำเป็นต้องเปลี่ยนต้องแก้ให้เขาตรงเนี้ยถ้าเขาถึงความรู้สึกตรงนี้ได้แล้วเนี่ยเขาจะยอมรับได้ว่ารูปอะไรเป็นทุกข์นามอะไรเป็นทุกข์แล้วเขาจะไม่ดิ้นแล้วตัณหาเขาก็จะยอมรับแล้วต่อไปตัณหาเขาก็จะมีบทบาทน้อยลงสยบลง
ให้รู้สึก ความ
แล้วเรื่อง
ครับอาจารย์
เรื่องรูปอะไรเป็นทุกข์นามอะไรเป็นทุกข์เขาก็จะค่อยๆปรากฏขึ้นนะแล้วเขาก็เขาไม่ต้องอดทนนะตัวเนี้ยแต่ว่าเขาสามารถรู้ได้ดูได้เขาไม่ใช่อดทนว่าเช่นปวดหนักปวดเบาต้องทนนะอย่าไปนะไม่ใช่อย่างนั้นนะก็ไปนั่นแหละก็อดทนนั่นแหละแต่ก็อดทนเพื่อจะศึกษาเรียนรู้ว่าตัณหาเขาใช้ให้ทำเขาชอบสุขชอบสบายชอบเพลิดเพลินก็รู้ว่าเขาเขาใช้อย่างเงี้ยแล้วก็ใช้อย่างเงี้ยมานานแล้วแต่เราอะ เราไม่ทันเขาเองอะ กว่าจะรู้ว่าเอาเขาเขาสบายแล้วเขาแก้แล้วเขาหายแล้วแล้วเขาทิ้งแล้วเขาเราไม่รู้เขาไง
ครับ
มาเรียนรู้ที่เขาทิ้งบ่อยๆอ่ะพอทิ้งเขาทิ้งไปแล้วเขาไปรู้อะไรต่อมา เรากำลังแก้ทุกข์อยู่ใช่ไหมเขาสามารถมารู้ทุกข์ก็ได้มารู้อิริยาบถที่กำลังนั่งนอนยืนเดินก็ได้ มาใส่ใจความรู้สึกตัวก็ได้แต่ว่า มันต้องมีทุกข์กำกับมาด้วยนะ หมายถึงมีทุกข์สองอย่างนะทุกขเวทนาที่ยังไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้แก้และกำลังเปลี่ยนกำลังแก้ แล้วก็ทุกข์ทางใจอ่ะทุกข์ที่ต้องเปลี่ยนต้องแก้ต้องทำให้เขาตรงเนี้ยมันเนื่องมาจากทุกขเวทนานั่นแหละแต่พอ
ทุกตัวนั้นหมายถึงความความจำเป็นเหรอครับอาจารย์ทุกทางใจ
อ่าความจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนแก้เขาแต่พอพอแก้ทุกข์แล้วอ่ะเช่นปัสสาวะแล้วถ่ายหนักถ่ายเบาแล้วไอ้ความจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนต้องแก้ที่เกิดขึ้นทางใจอ่ะเขาก็จะหายไปด้วย เขาหายไปตอนไหนไม่รู้นะ ลองไปเรียนรู้เอาเอง
มันเหมือนกับมันความจำเป็นที่มันเอ่อทางใจได้มันเกิดขึ้นมันเริ่มหายไปเพราะว่ามันเหมือนกับว่า ใจมันเริ่มผ่อนมันผ่อนคลายถูกไอ้ทุกขเวทนานั้นบีบคั้นหายไปแล้วครับอาจารย์
ใช่เพราะมันแก้ทุกข์แล้ว
มันก็เลย แก้ทุกข์แล้วใจมันก็เริ่มผ่อนคลายใจสบายอย่างนี้อาจารย์
อ่าตรงนั้นนะแต่ว่าความจำเป็นน่ะ ที่ต้องเปลี่ยนต้องแก้ในอิริยาบถใหญ่อิริยาบถย่อยที่เราเอาเช่นเราถ่ายหนักแล้วเราต้องเปลี่ยนต้องแก้เราต้องแก้ทุกข์ให้มันอีกใช่ไหม ทุกข์ที่ต้องเปลี่ยนต้องแก้ต้องล้างต้องละทำความสะอาดอะไรนะปัสสาวะอุจจาระอะไรมันมีทุกข์ต่อมาอีกนะเราเราใส่ใจมันอยู่หรือเปล่า
ครับอาจารย์
หรือว่ามันหายไปแล้ว
เห็นเห็นเห็นอยู่ครับอาจารย์แล้วมันทุกข์แต่มันทุกข์ต่อเนื่องเยอะจังก็ไม่รู้บางทีบางครั้งความรู้สึกอย่างนี้
นั่นแหละแต่ถ้าหากว่า
แก้ทุกนี้เสร็จมาเจอทุกนี้แก้ทุกนี้เสร็จมาเจอทุกนี้โอ้โหนะรู้สึกอย่างนี้ครับอาจารย์
จริงๆจริงๆก็เนี่ยเรื่องเรื่องของทุกขเวทนาเนี่ยมันเป็นเหตุ แต่ตัวที่เป็นผลของมันจากที่เราคอยรู้ทุกขเวทนาบ่อยๆความจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนต้องแก้ให้เขาเนี่ยตัวนี้ตัณหาเขาจะไม่อาศัย ถ้าเราใส่ใจตัวนี้อยู่นะ
ครับ
แต่แต่พอเราไม่ได้ใส่ใจอ่ะมันรู้สึกหายรู้สึกสบายรู้สึกโล่งโปร่งรู้สึกฟุ้งไปโน่นคิดไปนี่ทำไปนั่นก็แก้ทุกข์อยู่แต่ไม่รู้อ่ะ
ครับ ครับ
ตัวเนี้ยตัณหาเขาก็ได้ช่องได้โอกาสเขาแล้วเดี๋ยวก็สบายเพลิดเพลินฟุ้งเพลินคิดเพลินทำอยู่อะไรใจไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ คือตรงนี้คือคือไม่ได้ใส่ใจทุกข์ที่กำลังแก้
ครับอาจารย์ ครับ
ทีนี้เรารู้ว่ามันมีมันมีข้อบกพร่องอยู่ตรงนี้ไงเราก็ไปใส่ใจตรงนี้ให้มัน แล้วมันก็จะต้องมารู้ทุกข์บ่อยๆก็ทุกขเวทนานี่แหละมันเป็นมันเป็นปัจจัยอยู่
ครับ
แล้วมันหายไปตอนไหนตอนทุกขเวทนาแล้วก็ตรงที่ความจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนต้องแก้ไปเรียนรู้เอาเองก็แล้วกัน พอบอกไปก่อนเดี๋ยวมันจะไปจ้องไปหาอีก
ครับอาจารย์
แต่ถ้าเข้าใจก็แล้วมันจะสนุกนะฮะมันจะไม่เบื่อไม่ไม่เครียดไม่หงุดหงิดไม่โกรธอะไรก็มันคือมันยอมรับได้ว่าอ๋อมันมันเป็นของมันอย่างนี้เอง
ครับ
ไอ้รูปมันก็เป็นทุกข์อย่างนี้นามก็เป็นทุกข์อย่างนี้แต่ตอนแรกๆอ่ะมันต้องเห็นรูปรูปอะไรเป็นทุกข์ก่อนอย่างทุกขเวทนาที่เกิดอย่างเงี้ยมันก็เกิดกับรูปนี่แหละแล้วก็ที่ปวดหนักปวดเบาต้องถ่ายต้องแก้ต้องทำให้เขาเนี่ยมันก็เกิดจากทุกขเวทนานี่แหละ
ครับอาจารย์
แล้วพอเปลี่ยนแก้แล้วหายสบายแล้วเป็นยังไงก็เรียนรู้กับเขาต่อไปอีกถ้าจะว่าไปแล้วมันมีแค่สองอย่างมันมีแต่ทุกข์กับแก้ทุกข์อ่ะ
ครับอาจารย์ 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 ครับ
ถ้าเข้าใจแล้วก็สนุกสนุกกับการเรียนรู้กับเขา
เออผมรู้สึกว่าผมมีงาน ศึกษาแบบนี้พระอาจารย์ศึกษาคือศึกษาสติปัฏฐานแบบนี้ครับต่อเนื่องทั้งวี่ทั้งวัน ทั้งคืนไปหมดครับอาจารย์ มันเลยเหมือนกับว่ามันมีที่พึ่งของตนเองลักษณะแบบนี้เหมือนเหมือนกับว่าเรามีงานที่โยมอาจารย์หรือพระอาจารย์พูดว่ามันมีงานใจมันมีงานตรงนี้ครับอาจารย์
ใช่ งานมีแต่ไม่ใช่งานทำ
ก็คือ แก้ทุกข์และทุกข์ที่เกิดขึ้นและแก้ทุกข์อยู่อย่างนี้ครับอาจารย์
ใช่มันมันมีแต่ทุกข์กับการแก้ทุกข์อะ
ครับ
ในกิจของอริยสัจสี่ท่านก็บอกให้มากำหนดรู้ทุกข์ใช่ไหมทุกขังอริยสัจจังปริญญายังทุกข์เป็นของจริงของพระอริยเจ้าควรกำหนดรู้
ครับอาจารย์
กำหนดรู้ทุกข์ก็คือกำหนดรู้รูปนามขันธ์ห้านี่แหละ
ครับอาจารย์
แต่ที่มันเน้นคือรูปอะไรเป็นทุกข์นามอะไรเป็นทุกข์ตรงเนี้ยถ้าไม่เน้นตรงนี้ตัณหาก็ก็ได้ช่องได้โอกาส
ครับอาจารย์ ครับอาจารย์
แล้วก็ดูได้แต่ดูเพลินอ่ะไม่รู้ไม่รู้ตัณหามันชอบอ่ะเออเรารู้ได้เนี่ยรู้ฟุ้งไปก็รู้ได้ กลับมาก็รู้ตัวรู้รูปรู้นามได้อย่างเงี้ยแต่ว่าตัณหาเขาเขาเขาชอบเขาเพลิดเพลินอย่างนี้อยู่สำคัญว่ารู้ได้ แต่ถ้าไปรู้อีกอย่างที่ที่นำเสนอไปแล้วอะที่บอกว่ารูปอะไรเป็นทุกข์นามอะไรเป็นทุกข์ความรู้สึกที่จำเป็นต้องเปลี่ยนต้องแก้ให้เขาเนี่ยมันจะเป็นอีกอีกอย่างหนึ่งนะตัณหามันจะไม่ได้ช่องไม่ได้โอกาสมันจะดิ้น
ครับ
มันจะดิ้นรนไปหาความสุขความสบายเพลิดเพลินเหมือนปลาที่ นายพันเบ็ดยกขึ้นบนบกแล้วก็มันก็ดิ้นไปหาน้ำนั่นแหละน้ำคือกามคุณอารมณ์อย่างนั้นนะ แต่พอเราเข้าใจเขาแล้วเนี่ยรูปอะไรเป็นทุกข์นามอะไรเป็นทุกข์ถ้ามันยอมรับได้แล้วมันก็มันจะ
ครับอาจารย์
เรียนรู้อีกรูปแบบหนึ่งอ่ะอ๋อมันต้องไปทางนี้นะไอ้ทางที่เราเคยเห็นเคยรู้มามันยังไม่ใช่มันยังมีข้อบกพร่องอยู่ไม่ใช่ทางมัชฌิมาปฏิปทาถ้าว่าไปแล้วนะ
ครับมันเริ่มถางถางไปเรื่อยๆใช่ไหมครับอาจารย์ถางชัดออกเรื่อยๆฮะ
ใช่ มันต้องถางถางชัดคือตัณหานั่นแหละเพราะตัณหามันเป็นตัวชะสร้างสังสารวัฏตัวนี้มันต้องกันตัณหาก่อน กันตัณหาแล้วก็ถึงจะมาละตัณหา
ครับ
และและสติปัฏฐานวิปัสสนามะหรือว่ามรรคตัวนี้มันถึงจะได้ทำงานของมันเต็มที่ แต่ตอนนี้ตัณหามันมาทำงานอยู่บ่อยๆสติปัฏฐานหรือว่าวิปัสสนาความรู้สึกตัวอะไรต่างๆมันก็เลยไม่ค่อยได้ทำงานแต่ถามว่าเป็นความรู้สึกตัวไหมมันก็เป็นระดับหนึ่งนะที่รู้เป็นรูปเป็นนามตรงนี้แต่ว่าตัณหามันยังไม่สยบหรอกตัณหาไม่กลัวหรอก
ครับ
ตัณหาจะกลัวก็คือปัญญาที่เห็นรูปอะไรเป็นทุกข์นามอะไรเป็นทุกข์ต้องเข้าถึงกองนี้ ต้องถึงเข้า
ครับอาจารย์
เข้าถึงกองนี้ตัณหาถึงจะห่างตัณหาถึงจะไม่เข้ามาอาศัยถึงจะเข้าหลักในสติปัฏฐานนะอานิสงส์ของสติปัฏฐานอนิสิโตจะวิหารติ ตัณหาและทิฏฐิไม่อาศัยตรงเนี้ยแต่ตอนแรกๆมันก็ต้องมีอยู่อย่างเงี้ยแหละแต่ก็ต้องเราก็เป็นบทเรียนเราก็เรียนรู้กับเขา อาศัยตัณหาตัวนี้แหละเป็นเพื่อนแล้วต่อไปแล้วต่อมาเราพอเราได้เพื่อนใหม่สติปัฏฐานเป็นเพื่อนวิปัสสนาเป็นเพื่อนตัณหาก็ไม่เอาก็มึงแล้วพอมันสร้างสังสารวัฏมานานนะ
เอ๊ะคำว่า คำว่าอาศัยตัณหาละตัณหาคือตรงนี้หรือเปล่าอาจารย์
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าอะไรตัณหาตัวนี้สร้างสังสารวัฏอยู่แต่พอเราเข้าใจมันแล้ว
มันก็ละตัณหาไปในตัว
เพราะ อ่าขณะที่รู้ว่ารูปอะไรเป็นทุกข์นามอะไรเป็นทุกข์อ่ะความรู้สึกตัวตรงนี้นะที่รู้ปัจจุบันเป็นทุกข์อ่ะรูปอะไรเป็นทุกข์นามอะไรเป็นทุกข์ตรงเนี้ยตัณหามันหยุดสร้างนะเพราะตัณหามันชอบสุขสบายเพลิดเพลินอ่ะแต่พอมันมาเห็นรูปอะไรเป็นทุกข์นามอะไรเป็นทุกข์อ่ะ ตัณหาไม่สร้างแล้วนะ จะพูดถึงผลนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องวิปัสสนาญาณที่สองนะท่านบอกว่าเป็น จุลโสดาบันอ่ะ
ครับอาจารย์
มันจะเหมือนกับตรงเนี้ยที่เราเห็นความรู้สึกตัวเนี่ยที่รู้รูปอะไรเป็นทุกข์นามอะไรเป็นทุกข์บ่อยๆอย่างเงี้ยแล้วต่อไปตัณหามันจะไม่สร้างตรงนี้แหละตัณหามันจะหยุดสร้างเป็นระยะระยะหนึ่งที่เรามารู้รู้สึกตัวในรูปอะไรเป็นทุกข์นามอะไรเป็นทุกข์ตรงนี้นะ มันก็จะกันตัณหาแล้วก็ละตัณหาแล้วก็สังสารวัฏก็จะสั้นลงตรงเนี้ยนะ แต่ต่อไปมันก็จะถ้าเป็นโสดาบันมันก็อีกไม่เกินเจ็ดชาติไง อันนี้ผมยกตัวอย่างจุลโสดาบันมานะ
ครับ
ท่านบอกว่าวิปัสสนาญาณที่สองในวิสุทธิมรรคอ่ะท่านบอกว่าเป็นจุลโสดาบัน
อ่าวิปัสสนาญาณที่สองมันชื่อว่า
ปัจจยปริคหญาณ
ปัจจยปริคหาญาณ มันคือยังไงครับอาจารย์
ปัจจยปริคหญาณ ญาณคือปัญญาที่รู้เหตุปัจจัยอ่ะ
กำหนดรู้ปัจจัยอย่างนี้ครับอาจารย์ อย่างนี้รู้เหตุปัจจัยของทุกข์อย่างนี้เหรอครับรู้เหตุปัจจัยของตัณหาตรงนี้เหรอครับอาจารย์
ผม ตัว ผมอยากจะนำเสนอไม่รู้ว่าจะมันจะเอื้อมไปหรือเปล่านะอย่างตัวสั่งงานเนี่ย
ไม่ไม่หรอกครับ
ตัวสั่งงานนะตัว
ไม่ไม่ใช่ครับอาจารย์
ตัวสั่งงานตัวที่รู้นู่นนี่นั่นที่เขาสั่งงานตัวนี้แหละตัวเนี้ยตัว ตัวปัจจัยอันหนึ่งนะ ปัจจัยที่จะให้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 ความรู้สึกตัวที่มารู้รูปรู้นามรูปอะไรเป็นทุกข์นามอะไรเป็นทุกข์ตัวนี้แหละ และแล้วก็สติสัมปชัญญะเขาก็จะทำงานตัวนี้
อ๋อ
แต่ผมไม่กล้าไม่กล้าฟันธงเราเพราะกลัวธงขาด
ไม่พระอาจารย์พูดพูดปริยัติเชื่อมโยงไปด้วยผมจะได้มองเห็นในแง่มุมของปริยัตินะครับอาจารย์
ใช่ตรงนี้ตรงนี้แหละตัวเนี้ยตัวเนี้ยเป็นปัจจัยเขาเรียกว่าเป็นปัจจัยของนามรูปะปริเฉทญาณตรงนี้แหละ ปัจจัยที่จะให้มารู้เรื่องรูปเรื่องนามเรื่องปัจจัยตรงนี้แหละ เขาจะมี ตัวที่สั่งงานตัวเนี้ยเป็นปัจจัยหนึ่ง แล้วก็ปัจจัยที่สองที่ที่ผมนำเสนอไปแล้วว่าความรู้สึกที่ รูปอะไรเป็นทุกข์นามอะไรเป็นทุกข์ตรงนี้ แล้วก็ปัจจัยของเขาคือ ความจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนต้องแก้ต้องทำให้เขาอะ ที่ที่พูดไปแล้วนั่นแหละนี่คือปัจจัยของเขา
อ๋อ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 ผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้ว ครับ
คือมันต้องคนเคยเห็นถึงจะคุยกันรู้เรื่อง
อันนี้คือลักษณะ ปัจจัยของครับครับ ผมก็นั่งผมเวลาผมอ่านผมก็งงไอ้ปัจจัยที่มันหมายถึงตอนไหนเนาะอะไรยังไงเนาะอ๋อผมเข้าใจแล้วครับ
มันมันมีเยอะนะ
คือลักษณะแบบนี้ครับ
มันมีเยอะแต่พอพอไปเห็นแล้วมาเล่าให้ฟังอะเดี๋ยวจะบอกให้ บางทีบางทีมันเห็นท่านบอกว่าในในวิสุทธิมรรคในฎีกาอะไรท่านบอกว่าบางทีมันก็เห็น ปฏิจจสมุปบาทได้ด้วยเห็นขันธ์ห้าด้วยปัจจัยของเขาอะตัวนี้นะ แล้วก็เห็นไอ้วัฏฏะทุกข์อะไรต่างๆกิเลสกรรมวิบากตรงนี้ก็สามารถเห็นได้ แต่ว่าตรงนี้มันต้องมีปริยัติมาแล้วนะ
ที่กำลังของปัญญา
ไม่ใช่เอาปริยัติมาใคร่ควรนะแต่ว่ามันต้องไปเห็นความรู้สึกตรงนั้นจริงๆ
ครับอาจารย์
แต่ในในฎีกาท่านก็บอกสามารถเห็นได้เยอะไอ้ปัจจัยตัวนี้เห็นได้เยอะแล้วแต่ ปริยัติที่เข้าใจมาแล้วมันต้องคนมีความเข้าใจเรื่องปริยัติแตกฉานเรื่องพระไตรปิฎกอรรถกถาฎีกาอะไรพวกนี้มาแตกฉานปริยัติตัวนี้แล้วมันก็จะเห็นได้มากแต่ถ้าคนมีน้อยก็จะเห็นได้น้อยเห็นได้แค่ขันธ์ห้าอายตนะธาตุอะไรพวกนี้นะ หรือปฏิจจสมุปบาทอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นได้สำหรับคนที่ ที่มีปริยัติน้อยอ่ะก็จะเห็นได้บางส่วนแต่คนมีปริยัติมากเป็นผู้แตกฉานเป็นพหูสูตรเป็นผู้คงแก่เรียนอะไรพวกนี้ก็จะเห็นได้มาก แต่เห็นอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็ก็ก็ใช้ได้นะไม่ใช่ว่าเขาจะต้องให้เห็นทุกอย่าง ขึ้นชื่อว่าปัจจัยมันมีเยอะแต่ว่าเหตุ
ครับอาจารย์
เหตุก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะ ความรู้สึกตัวที่รู้รูปอะไรเป็นทุกข์นามอะไรเป็นทุกข์ และที่จะรู้ได้ก็ต้องรู้ความจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนต้องแก้ต้องทำให้เขาตรงนี้แหละตัวนี้เป็นเป็นด่านแรกพูดง่ายๆเป็นปัจจัยด่านแรก
ครับอาจารย์
ตรงนี้ต้องต้องคนเคยผ่านเคยเห็นมาบ้างแล้วก็จะคุยกันเรื่องเดียวกันรู้เรื่องแล้วก็ไปเรียนรู้ได้ง่ายเพราะว่าเขามีอยู่แล้วแต่ว่าบางทีตัณหานะมันได้ช่องได้โอกาสมันก็มันก็ไปก่อนไงสุขสบายเพลิดเพลินตรงนี้ มันก็เลยไม่เห็นทุกข์ตรงนี้ และอีกอย่างไม่มีใครพูดถึงมันก็คิดว่ารู้แล้วรูปนามก็รู้แล้วฟุ้งไปก็กลับมารู้รูปรู้นามรู้ตัวก็รู้แล้วแต่ว่าไอ้รูปอะไรเป็นทุกข์นามอะไรเป็นทุกข์ความจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนต้องแก้ให้เขาตรงเนี้ยมันไม่ได้ยินได้ฟังบางทีมันก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นกัลยาณมิตรตรงนี้ต้องต้องถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกันเป็นการ
สำคัญมากครับตรงนี้
คล้ายๆกระตุ้นกระตุ้นสัมปยุตตธรรมอ่ะให้เขาทำหน้าที่ของเขาสติสัมปชัญญะเขามีแล้วแต่ว่าเขายังขาดตรงนี้ไปคือต้องต้องไปเติมตรงนี้ให้เต็มลานอ่อนก็ต้องไขลานให้เต็มอะไรอย่างนั้นนะแบตเตอรี่อ่อนก็ต้องไปชาร์จให้เต็มตรงนี้นะ
ครับอาจารย์
หมายถึงเอาความรู้ความเข้าใจขั้นการฟังเนี่ยก่อนแล้วก็ไปเรียนรู้ตัวจริงเขาเลยเพราะว่าการเรียนการรู้เนี่ยมันมีสองระดับเหมือนระดับหนึ่งต้องต้องฟังแล้วเข้าใจถูกแล้วก็เคยสัมผัสมาแล้วแล้วก็ไปเรียนรู้ ตัวจริงเขาเลยอ่ะเรียกว่าฟังเข้าใจนำไปใช้ถูกอ่ะแล้วก็ไม่ใช่ว่าฟังแล้วเข้าใจแล้วจะเอาไปใช้ได้หมดทุกอย่างนะบางทีบางอย่างมันตัณหามันก็ไม่ยอมให้ทำด้วยเพราะมันคิดว่ารู้แล้วเข้าใจแล้วไม่ต้องแล้วเนี่ยอย่างเช่นรู้รู้สึกตัวแล้วรู้เป็นรูปเป็นนามแล้วไม่ต้องมารู้เรื่องรูปเป็นทุกข์นามเป็นทุกข์ก็ได้ เพราะผมเคยเป็นอยู่เอ๊ะมันก็รู้แล้วนะเรื่องรูปเรื่องนามเนี่ยไอ้ทุกข์ก็ไม่เอาไม่ต้องก็ได้แต่ทำไปทำมาไอ้ตัณหาเนี่ยมันจะได้ช่องแล้วก็ต่อไปไอ้ความรู้สึกตัวมันก็จะเลือนลาง เพราะว่ามันมันไม่ได้กันตัณหาไง ต่อมาก็ต้องมาเรียนรู้เรื่องรูปอะไรเป็นทุกข์นามอะไรเป็นทุกข์อ๋อมันขาดตรงนี้ไป เพราะตัณหามันทำงานอยู่แต่พอมันกันตัณหาได้แล้วตอนนี้รูปอะไรเป็นทุกข์นามอะไรเป็นทุกข์ความรู้สึกที่จำเป็นต้องเปลี่ยนต้องแก้เขาตรงนี้มันก็จะ ขึ้นมาเป็นปกติธรรมดาของผู้ปฏิบัติเลย ไม่ใช่ขึ้นมาแบบปริยัติที่ฟังมาแล้วเข้าใจมาเท่านั้นนะแต่มันขึ้นมาเป็นแบบปฏิบัติเลยพอ ใส่ใจความรู้สึกตัวไอ้ไอ้รูปอะไร มันก็ขึ้นมาเลยแล้วทุกข์อะไรเกิดขึ้นมันก็จะตามมารู้เลย แล้วมันหายไปอีกก็ไปเรียนรู้กับมันอีกเพราะบางทีมันรู้แล้วมันก็ทิ้งเลยเหมือนกัน มันไม่เอาแล้วมันรู้แล้วมันคิดว่ารู้แล้วว่าตัณหาไม่ชอบสุขไงมันชอบสุขสบายเพลิดเพลินไม่ต้องไปรู้มันหรอกนะรู้เป็นรูปเป็นนามก็พอแล้ว แต่ยังไม่พอหรอกเพราะว่าตัณหามันชอบสุขสบายเพลิดเพลิน แล้วก็ตัณหามันจะมาแบบอีกรูปแบบหนึ่งนะ ต้องการ อยากจะรู้เป็นรูปเป็นนามเป็นทุกข์อะไรอย่างเงี้ยมันอยากรู้อยากรู้อยากเห็นจะทำยังไงอีกจะหาวิธีทำยังไงมันจะหาวิธีทำนะตัณหามันก็อยากรู้เหมือนกันนะแต่พอไปรู้จริงๆมันกลับไม่เอา
ตัณหาไม่ชอบแบบนี้แต่มันอยากฝันอยากได้เห็น
มันตัณหาไม่ชอบทุกข์ แต่ว่ามันต้องเข้าถึงความรู้สึกที่จำเป็นต้องเปลี่ยนต้องแก้ต้องทำให้เขาตัวนี้ก่อน อันดับแรกมาตัวนี้นะ และต่อมารูปอะไรเป็นทุกข์นามอะไรเป็นทุกข์ตัวนี้มันถึงจะ ดูได้หรือว่ายอมรับได้แล้วก็มันจะไม่ดิ้นอ่ะ แต่ตอนแรกๆอ่ะมันจะดิ้นหน่อยโอ้ไม่ต้องไปดูมันหรอกรู้แค่รูปแก่นามก็พอแล้วทุกข์ไม่ต้องดู เพราะมันชอบสุขชอบสบายชอบเพลิดเพลินไงอย่างนี้ก็ใช้ได้แล้วล่ะแต่ว่ามันยังตัณหามันยังทำงานอยู่ คล้ายๆมันยังได้ปัจจัยอยู่ ปัจจัยที่ตัณหาเขามีเยอะนะฮะตั้งแต่ตื่นจนหลับอ่ะ เขาไม่เอาหรอกทุกข์อ่ะเขาไม่ชอบทุกข์อ่ะ บางทีทุกข์อ่ะพอเกิดขึ้นมันก็ไม่ชอบแล้วนะมันมันหาวิธีแก้แล้ว เช่นนั่งนานเดินนานยืนนานเนี่ยมันทุกข์มันปวดมันเมื่อยแล้วไอ้ไอ้โทสะมันอ่อนมันก็มาแล้วนะมันไม่ชอบนะ แล้วมันจะเปลี่ยนจะแก้ให้หายให้สบายเปลี่ยนด้วยความเคยชินอ่ะ
ครับอาจารย์
ตัวเนี้ยเขาก็จะทำงานเขาอยู่เคยชินกับโลภะกับโมหะตัวเนี้ยทำงานอยู่ ก็เล่นกับอภิชฌากับโทมนัสไง แล้วทำไงถึงจะเรียนรู้กับเขาได้ก็ต้องมากำหนดรู้ทุกข์นี่แหละ รูปอะไรเป็นทุกข์นามอะไรเป็นทุกข์เห็นไหมเพราะว่ารู้เป็นรูปเป็นนามอยู่แล้วแต่ยังไม่รู้ว่ารูปอะไรเป็นทุกข์นามอะไรเป็นทุกข์ตัวนั้นเอง หรือจะอาจจะเคยเห็นบ้างแต่ว่ามันไม่ยอมไม่ยอมดูไม่ยอมรู้ ตัณหาชอบสุขสบายเพลิดเพลิน ติดแรกๆอ่ะมันต้องมันต้องคล้ายๆกับเสนอข้อมูลให้เขา ที่ที่ผมได้ก็คืออาจารย์ปานีบอกว่าถ้าต้องการพ้นทุกข์จริงต้องใส่ใจทุกข์ตรงนี้แหละ แต่อาจารย์ปานีไม่ได้พูดรายละเอียดตรงนี้นะผมมาเรียนรู้เอาเองโอ้มันต้องใส่ใจตรงนี้ต้องกันตัวนี้เพราะว่ามันได้บทเรียนจากที่เราทิ้งมันบ่อยๆอ่ะ อาจารย์ปานีก็พูดแต่ว่ามันต้องมาใส่ใจทุกข์มันต้องมากำหนดรู้ทุกข์รูปอะไรเป็นทุกข์นามอะไรเป็นทุกข์ตรงนี้แหละ
ครับ
ถ้าต้องการฝ่าทุกข์จริงต้องไป อย่างนี้แหละ แต่แต่ไม่ได้พูดรายละเอียดนะ ผมนี่พูดรายละเอียดเลยนะเพราะผมไปประสบมาแล้ว
ท่านไม่พูดเพราะว่า ท่านไม่พูดเพราะว่ากลัวเราจะไปเพิ่มหรือครับอาจารย์
เออกลัวเราจะไปปรุงแต่ง แต่จริงๆมันมันต้องคนที่เคยเคยเห็นมาบ้างเคยประสบ กับทุกข์ตัวนี้มาแล้วมันถึงได้คุยกันรู้เรื่องถ้าไม่เคยเห็นมาก่อนมันก็ได้แต่ฟังเฉยๆไม่รู้ว่าจะใส่ใจทุกข์อะไรตรงไหนยังไงทุกข์ที่จำเป็นต้องเปลี่ยนต้องแก้เป็นยังไง ถ้าไม่เคยเห็นมันก็ไปปรุงแต่งเอาแต่ถ้าเคยเห็นแล้วก็จะรู้อ๋อเราไม่ได้ไม่ได้ไปปรุงแต่งกับมันนะเราเราเห็นอยู่แต่มันทิ้งบ่อยๆตรงที่มันทิ้งบ่อยๆเราก็ต้องมาใส่ใจทุกข์บ่อยๆเพราะเรารู้แล้วว่ารูปอะไรนามอะไรเรารู้แล้วแต่ว่ารูปอะไรเป็นทุกข์นี่เราไม่รู้
ใช่ครับ
แม้แต่ทุกขเวทนาปวดหนักปวดเบาหิวกระหายหนาวร้อนเราเปลี่ยนเราแก้เราก็ไม่ค่อยสนใจกับมันเนาะ
อืม
ไม่ได้ใส่ใจทุกข์อ่ะ
ถ้าอาจารย์ผมสงสัยตรงว่าไอ้ตัวนามไอ้ตัวที่รู้ว่ารูปอะไรนามอะไรมันก็รู้อยู่ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่แต่มันไม่รู้ว่ารูปอะไรเป็นทุกข์
ทีนี้ความรู้แบบนี้
นามอะไรเป็นทุกข์
ทีนี้ไอ้ตัวตัว จะเรียกว่ารู้รูปรู้นามได้ไหมครับอาจารย์รู้ว่าอันนี้รูปนี้นามก็รู้อยู่นะแต่ว่ารู้ว่าอะไรเป็นทุกข์เนี่ยตรงนี้มันมันต่างกันยังไงในเรื่องของปัญญาครับอาจารย์
รู้ ใช่ ตรงนี้มันยังไม่รู้ไงเพราะว่ามันทิ้งอยู่บ่อยๆพอมันรู้ทุกข์แค่ทุกขเวทนาเช่นปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อนเนี่ย
ชื่อบัญญัติมันนะครับอาจารย์
มันก็ทิ้งไอ้ความจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนต้องแก้ต้องทำให้เขาตรงเนี้ยมันไม่ใส่มันไม่ได้ใส่ใจตรงนี้ มันมันรู้แล้วมันก็ทิ้งไง เพราะมันไม่ชอบทุกข์อ่ะ
ครับ
มันชอบสุขสบายเพลิดเพลินแต่ถ้าเราเราใส่ใจกับเขาอยู่นะเขาทิ้งไปเอาก็มาใส่ใจใหม่ ใส่ใจความรู้สึกที่เป็นทุกข์อ่ะ หรือใส่ใจทุกขเวทนาที่เรากำลังเปลี่ยนกำลังแก้แก้ทุกข์อยู่อ่ะเช่นกำลังปวดหนักปวดเบาแล้วเราก็รู้ความจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนต้องแก้เขาแล้วแต่พอเวลาไปเปลี่ยนไปเวลาไปแก้ทุกข์อ่ะ ตรงเนี้ยมันก็ทิ้งพอเรารู้ว่าเขาทิ้งไปแล้วก็ต้องมาใส่ใจใหม่มาใส่ใจทุกขเวทนาใส่ใจความรู้สึกที่จำเป็นต้องเปลี่ยนต้องแก้ให้เขาการที่รู้ว่าเขาทิ้งไปอ่ะ ตรงนั้นอ่ะเขามีสังเกตแล้วนะปาริหาริกปัญญาก็ทำงานอยู่ก็มาใส่ใจใส่ใจความรู้สึกที่ต้องเปลี่ยนต้องแก้ให้เขาใหม่ มาใส่ใจทุกขเวทนาใหม่ตรงนี้นะฮะ จนฝากเขาเปลี่ยนเขาแก้แล้วเขาหายอ่ะ ที่ที่ผมบอกว่าไปเรียนรู้เองว่าเขาหายไปตอนไหน ไอ้ที่เขาเป็นทุกข์ที่เขาเปลี่ยนที่เขาจำเป็นต้องเปลี่ยนต้องแก้ แล้วก็หายไปตอนไหนอ่ะไปเรียนรู้เอาเอง เพราะบอกก่อนเดี๋ยวมันจะไปคอยหาอีกอ่ะมันหายไปตอนไหน
ครับตัณหาเนี่ยพอฉลองมันชอบฉลองก่อน
ใช่มันมันมัน
สอนรู้ก่อน
อ่ามันอยากรู้มันอยากเห็นแม้แต่เรื่องรูปเรื่องนามตัณหาก็อยากรู้อยากเห็นใช่ไหม
ครับ
แล้วพอเห็นแล้วก็อยากรู้อยากเห็นอีก
ครับ ครับ
ใส่ใจยังไงถึงได้รู้เป็นรูปเป็นนามอย่างเงี้ยมันก็พยายามจะใส่ใจพยายามจะทำให้มันรู้แล้วที่ที่ที่ว่ารูปนามรูปอะไรเป็นทุกข์นามอะไรเป็นทุกข์เนี่ยมันได้มาจาก เรารู้เป็นรูปอะไรก่อนรูปอะไรรูปแต่ละรูปมันไม่เหมือนกันใช่ไหมอ่าเช่นรูปนั่งก็อย่างหนึ่งรูปเดินก็อย่างหนึ่งรูปนอนก็อย่างหนึ่งเนี่ยรูปแต่ละรูปมันต่างกัน
ครับ
มันกระจายคณะสัญญาของมันโดยอัตโนมัติอยู่ แล้วต่อมาที่เรารู้ว่ารูปอะไรเช่นกำลังรู้ว่ารูปนั่งอยู่ตอนนี้มีไหม มีใส่ใจรูปนั่งอยู่ไหม แล้วพอถ้าเรามามีใส่ใจอยู่แล้วว่ามีทุกขเวทนาไหมตอนแรกก็ยังไม่มีอ่ะแต่พอนั่งไปนานๆทำไมต้องขยับขยื่นเคลื่อนไหวมือเท้าหลังเอวเนี่ยนะแสดงว่ามีทุกขเวทนาแล้ว
มันมันเหมือน
เราไม่รู้เขาก็เปลี่ยนเขาก็แก้แก้ทุกข์ของเขาอยู่นะเรามาเรียนรู้ที่เขาเผลอๆที่เขาเปลี่ยนที่เขาแก้ที่เขาเพลินๆอยู่อย่างนี้แหละเคยชินอ่ะ
ครับ มันเห็นใจมัน ใจมันเห็นความแตกต่างกันว่าจากยืนเป็นนั่งจากนั่งเป็นนอนอย่างนี้ อยู่ครับอาจารย์
แต่ทุกข์ที่กำลังอยู่ในอิริยาบถเดียวกันนี่แหละเช่นเรานั่งอยู่แล้วทำไมเราเปลี่ยนเราแก้ขยับมือขยับเท้าขยับหลังขยับเอวมันปวดมันเมื่อยมันคันอะไรนี่แหละมันมีทุกข์อยู่นะแล้วบางทีก็มีทุกข์ปวดปัสสาวะอุจจาระปวดนู่นนี่นั่นอะไรอีกแต่ทีนี้พอมันแค่รู้มันก็ไม่เอาแล้วอ่ะมันโทสะมันไม่เอานะมันปฏิเสธนะแล้วมันจะเปลี่ยนจะแก้ให้หายให้สบายนะแล้วก็โมหะมันก็ไม่รู้นะบางทีขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวมือเท้าไปหลายครั้งแล้วมันก็ไม่รู้นะ
ครับ ครับ
เพราะเราไม่ได้ใส่ใจทุกข์ไงไม่ได้ใส่ใจว่ารูปอะไรเป็นทุกข์นามอะไรเป็นทุกข์อยู่
ครับ ครับ
แล้วจะเข้ามาถึงทุกข์ได้ยังไงอ่ะก็อาศัยที่เรารู้สึกตัวอยู่แล้วนั่นแหละที่เรารู้ว่ารูปอะไรนามอะไรนั่นแหละ ส่วนนามที่จะเป็นทุกข์เนี่ยก็คือความรู้สึกที่จำเป็นต้องเปลี่ยนต้องแก้ต้องทำให้เขานั่นน่ะมันสุขหรือมันทุกข์ล่ะ แล้วถ้าเราไม่ทำให้มันน่ะมันจะรู้สึกยังไงมันสั่งตั้งหลายรอบแล้วอย่างเงี้ย สั่งให้ไปแก้ทุกข์อ่ะแต่เรายังไม่ไปสักทีอ่ะแล้วมันรู้สึกยังไงต่อมา เราก็ต้องมาเรียนรู้กับเขาอีกแล้วพอเวลาที่เขาเปลี่ยนแก้ไปแล้วไปทำไปแก้ทุกข์อยู่แล้วอ่ะมันทิ้งไปตอนไหนมันไปมันไปเพลินตอนไหนอะไรก็ต้องไปเรียนรู้กับเขาอีก ถ้าเขามี ปาริหาริกปัญญานะมีสังเกตอยู่เขาจะรู้ได้อ้าวเขาทิ้งไปแล้วนะเขาไปอื่นแล้วนะคิดไปฟุ้งไปเพลินไปนะบางทีตั้งแต่ปวดปวดเมื่อยก็รู้แต่พอเวลาจะไปเข้าห้องน้ำใจอ่ะใจไปไหนแล้วไม่รู้อ่ะ
ปุ้ง
ใจใจมุ่งไปห้องน้ำแล้วเคยเห็นไหมใจแบบนั้นนะถ้าเห็นก็มารู้ตัวใหม่มารู้ทุกข์ใหม่มารู้ตัวมารู้รูปอะไรใหม่อ่ะนั่นตัวเนี้ยถ้ามีบริหาริกปัญญาเขาก็จะมารู้ได้
ใจ ครับ ครับมันก็มีมาให้เห็นอยู่เรื่อยๆครับอาจารย์
แต่บางทีเราเห็นแล้วเราก็เราก็ไม่ได้สนใจมันเราปล่อยมัน
ในขณะที่จะเปลี่ยนแก้ทุกข์ มันก็จะเห็น
เราไม่ได้มาใส่ใจทุกข์
เห็นอิริยาบถย่อยๆไปด้วย
เราไม่ได้ใส่ใจรูปไม่ได้มาใส่ใจทุกข์รูปอะไรเป็นทุกข์เราไม่ได้มาใส่ใจตรงนี้นะ ตรงไหนที่เราทิ้งบ่อยๆอ่ะเราก็ต้องมาใส่ใจตรงนี้ใหม่แล้วก็มันจะเกิดความ
ครับอาจารย์
คุ้นเคยหรือชำนาญในการที่จะเราจะเรียนรู้กับเขาเผลอไปฟุ้งไปก็ไม่เป็นไรก็กลับมารู้ตัวใหม่ กลับมารู้ตัวใหม่กลับมารู้ทุกข์ใหม่กลับมารู้อารมณ์ปัจจุบันใหม่แล้วแต่ปัจจุบันนั้นมีอะไรเป็นอารมณ์มีรูปก็ได้มีนามก็ได้มีทุกข์ก็ได้ อันใดอันหนึ่งก็ได้หรือว่าหลายๆอย่างก็ได้แล้วแต่เขารู้อย่างเงี้ย ต้องไปเรียนรู้กับตัวสภาวะของเขาเขาจะรายงานให้รู้
ครับอาจารย์ น่าศึกษาครับอาจารย์น่าศึกษา น่าศึกษาแล้วก็รู้สึกมีความสุขกับการศึกษาแบบนี้ครับอาจารย์
ผมก็ไม่มี
แต่โหใช้เวลาหลายปีเหลือเกินพระอาจารย์
ไม่ได้คุยกับใครนานไอ้เรื่องนี้นะว่าเพราะว่ามันไม่มีใครที่จะมาถึงตรงนี้และและจะแนะนำเดินทางต่อก็ยาก <laughs> แต่ถ้าคนเดินมาถึงตรงนี้แล้วก็แนะนำแล้วมันก็ไปได้แล้วถ้า
ครับอาจารย์
มันยังมีปัญหาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามันไม่ไปทางมัชฌิมาปฏิปทาก็มาคุยต่อได้
ครับ
ผมพอจะเป็น
ผมผมประมาทไปเยอะครับอาจารย์
พอจะเป็นมัคคุเทศก์ได้นำทางได้
ผมผมขออนุญาตอาจารย์ผมประมาทเยอะจริงๆรู้แล้วแล้วก็ นี่เป็นรูปเป็นนามแล้วเนี่ยผม ก็เลยสำคัญว่าผมเอ๊ะรู้แล้วแต่ผมก็ยังสังเกตใจอยู่ตลอดเอ๊ะทำไมมันมัน มันไม่รู้อะไรเป็นรูปเป็นนามมันรู้แล้วมันรู้เฉยๆบ้างอะไรอย่างนี้ ไปเฉยๆอย่างนี้ครับอาจารย์
คือถ้าจะว่าไปแล้วมันรู้ได้ความรู้สึกตัวเกิดได้แต่ว่าตัณหาและทิฏฐิมันยังอาศัยอยู่ใช่ไหม
ผม
มันไม่ได้กันตัณหา
ครับ ผมก็เลยไม่ได้สอบถามเลยปล่อยผ่านเลยจนเกินไปครับ
ไม่ได้กันตัณหาไม่ได้ละตัณหา ถ้าจะว่าไปแล้วมัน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 ยังมันเป็นเด็กมันมันเข้าใจขั้นหนึ่งแต่ว่าอีกขั้นหนึ่งมันยังมันยังไม่เจอยังไม่ผ่าน
ครับ
มันต้องไปเจอรูปอะไรเป็นทุกข์นามอะไรเป็นทุกข์ความรู้สึกที่จำเป็นต้องเปลี่ยนต้องแก้ให้เขาตรงนี้ ถ้าเข้าถึงตรงนี้แล้วตัณหาเขาก็จะห่างไป แล้วก็ความรู้สึกตัวที่จะมารู้รูปรู้นามอะไรเป็นทุกข์อะไรต่างๆมันก็จะเกิดขึ้นได้ง่าย เพราะว่าตัณหามันห่างไปแล้วอะ
ครับ
แต่ถ้าตัณหามันยังทำงานอยู่อะ สติปัฏฐานมันก็ยังไม่พัฒนาพูดง่ายๆไม่เจริญอะไม่ก้าวต่อไป
ครับ
ถ้าจะว่าไปแล้ว วิปัสสนาญาณไม่เจริญในวิสุทธิมรรคท่านท่านท่านพูดอยู่ตอนหนึ่งนะแม้ถึงว่าถ้ามันไม่เจริญสติปัฏฐานวิปัสสนาถ้ามันไม่เจริญก็ถือว่ามันเสื่อมนะ
ครับอาจารย์
ไม่
ครับอาจารย์
ไม่มันเสื่อมจากการเจริญสติปัฏฐานเสื่อมจากการเจริญวิปัสสนาเพราะว่าความเพียรสติสัมปชัญญะเขาไม่ได้เจริญ แล้วก็วิปัสสนาญาณมันไม่พัฒนามันยังหยุดอยู่ก็ถือว่ามันเสื่อมนะ
ครับอาจารย์ ครับอาจารย์
มันต่างกับไอ้ฌานเสื่อมนะไอ้วิปัสสนาเสื่อมนี่คือมันความเพียรสติสัมปชัญญะไม่เจริญ
ครับ
มันหยุดอยู่อะ วิปัสสนาญาณไม่เจริญก็ถือว่า มันเสื่อมเหมือนกันนะ
ครับอาจารย์
แต่ถ้าการฟังแล้วมันเข้าใจเนี่ยนะมันก็สามารถไปต่อยอดได้
ผมจะ
แล้วสติปัฏฐานวิปัสสนามันก็สามารถเจริญต่อได้มันไม่ใช่หยุดอยู่แค่นี้ทางทางที่จะเดินมันยังมีอยู่ มันยังไม่ถึงจุดหมายปลายทางก็อย่าเพิ่งท้อแท้อย่าเพิ่งหยุดอยู่แค่นี้ นะมันยังไปได้อีกนะฮะ ยังไปได้อีกไกล
ยังไม่มีความท้อแท้
อ่า
ครับอาจารย์
บางทีไม่ไม่ใช่ท้อแท้แต่ว่า
ผมมีฉันทะเรื่องนี้มากครับอาจารย์
แต่ว่ามันมันแต่ว่ามันมันเข้าใจว่ามันรู้แล้วเรื่องรูปเรื่องนามมันก็หยุดอยู่แค่นั้นไง
ทะเรื่องนี้มาก
มันก็ไม่พัฒนาไม่เจริญไอ้วิปัสสนาญาณมันก็ไม่เจริญนะพูดง่าย
ครับอาจารย์ ครับ ครับผมกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างมากเลยครับพระอาจารย์ที่พระอาจารย์ได้ ให้ความกระจ่างแก่จิตใจของผมครับพระอาจารย์
ๆครับ
กราบขอบพระคุณพระอาจารย์มากๆนะครับอาจารย์
ครับ
ขอถวายความเคารพกับการการนมัสการพระอาจารย์ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับพระอาจารย์นะครับผม กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
สาธุสาธุ